สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าว กับผม กิจพลเดชวิสัยครับ ที่พิษณุโลกตอนนี้ก็หนาวแล้วครับก็เลยเอาเสื้อหนาวมาใส่หน่อยเดี๋ยวจะไม่ได้ใส่ อุตุเขาก็บอกว่าจะหนาวไม่กี่วันเท่านั้นเองตอนนี้ คนก็เริ่มเดินทางออกไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่เขาค้อ ก็มาก็ได้เลยถ้ามาเขาค้ออย่าลืมแวะพิษณุโลกไหว้พระพุทธิราชก่อนนะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องประชาธิปัตย์ครับ พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เป็นพรรคที่ผมว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศ เคยสมัครเป็นสมาชิกพรรค แล้วก็ เคยชื่นชมพรรคประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะคนกรุงเทพนะครับผมเป็นคนกรุงเทพ เกิดที่กรุงเทพ ก็ชื่นชมพรรคประชาธิปัตย์มาก่อน และหลังจากนั้นก็ย้ายข้าง มาอยู่พรรคประชากรไทยครับ คนกรุงเทพจะเป็นสไตล์นี้ตอนหลังก็มั่วไปเลย พลังธรรมบ้าง ไทยรักไทยบ้าง เพื่อไทยบ้าง แล้วก็กลับมา ก้าวไกลนะครับผมเพราะคนกรุงเทพนั้นไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หรอกครับ ก็จะตามกระแสเห็นพรรคไหนดูดี ก็จะตามไม่ค่อยได้มีความรู้อะไรเท่าไหร่หรอก แล้ว คนต่างจังหวัดโดยเฉพาะอำเภอเมืองเกือบทุกจังหวัดนะก็จะตามคนกรุงเทพ ก็ไม่ได้มีความคิดความอ่านอะไรหรอก คนกรุงเทพเขา ชอบพรรคไหนก็ชอบพรรคนั้นเอ้าส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้นะสังเกตดูดิ ตอนนี้คนกรุงเทพ ชอบพรรคก้าวไกลเห็นไหมอำเภอเมือง ส่วนมากจะชอบพรรคก้าวไกลไปด้วยคนต่างจังหวัดโดยเฉพาะในอำเภอเมืองก็ไม่ได้ค่อยมีความรู้อะไรเท่าไหร่หรอกครับโง่ คนกรุงเทพ คนต่างจังหวัด ในอำเภอเมืองโง่เท่านั้นแหละครับ สู้คนนอกอำเภอเมืองพวกชานชานเมืองไม่ได้เวลาเขาจะเลือกใครก็ตาม เขารู้ว่าเลือกเข้าไปแล้วจะมีประโยชน์อะไรกับพื้นที่เขาจะมีประโยชน์อะไรกับท้องถิ่นเขาเอาจริงๆนะผมฟันธงเลยนี่ผมด่าพวกตัวเองนะผมคนกรุงเทพนะ แล้วก็คุยกับพวกฝึกก็มันโง่แล้วผมคนอำเภอเมืองนะผมก็รู้ว่าแม่งโง่เอาจริงๆอ้าวไงต่อ ก็ไม่ไงครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องประชาธิปัตย์ไง ประชาธิปัตย์เพราะก็จะมีการเลือกหัวหน้าพรรค เป็นพรรคการเมืองเดียว ที่เลือกตั้งหัวหน้าพรรคไม่ได้ ประชุมล่ม2 ครั้งแล้ว ล่มด้วยเทคนิค ของการต้องการให้การประชุมล่มเพราะว่ามีสมาชิกไม่พอ ไม่ครบองค์ประชุมว่างั้นเนี่ย แล้ว ยืดเยื้อมาจนถึง เรียกว่าจะมีการประชุมวันที่9 ธันวาเนี่ยไม่รู้จะได้ประชุมหรือเปล่า แล้วใครอาจจะเป็นหัวหน้าพรรค ผมถามหน่อยใครเป็นหัวหน้าพรรค ตัวที่มีชื่อนะ มีชื่อนี่นราพัฒน์แก้วทองนะอยู่ข้างๆ พิษณุโลกนะครับพิจิตรเนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวเต็งเลยตัวเต็งอันดับหนึ่งเลยนะ มีดร.เอสุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ มีมาดามเดียวัฒนยาบุญนาค มีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะตอนนี้ก็มีอยู่นี่1 2 3 4 คนนี่แหละครับ คุณนราพัฒน์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสส มากที่สุด แล้วก็สายเดียวกับคุณเฉลิมชัย และก็คุณเดชอิศ ก็ถ้ากลุ่มนี้เอาก็มีสิทธิ์ได้แต่คุณนราพัฒน์ไม่มีใครรู้จักครับ สื่อมวลชนยังไม่รู้จักเลย ผมยังไม่รู้เลยหน้าตาเป็นยังไงอะ รู้จักแต่คุณพ่อเขา ไพฑูรย์ นะคุณลูกไม่รู้จักอะโอเคเรื่องนี้มันก็ปลุกยากเปล่าวะ ปลุกเพราะมันต้องมีแสงในตัวนะต้องมีบทบาทในการพูดจาปราศัย อันนี้ไม่มีอ่ะ คุณนราพัฒน์ คุณเอสุชัชวี คุณเอเป็นไงผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไม่เอา คนในพรรคเขาก็ไม่เอา เพราะ มันมีชื่อเสียงไหมมีแต่ไม่มีพวกอ่ะ และพรรษาการเมืองก็น้อย น้อยมากๆไม่ค่อยรู้เรื่องการเมืองเท่าไหร่หรอก ก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการน่ะ นะแล้วก็หัวสมัยใหม่เกินไป ดร.เอกับมาดามเดียนี่คล้ายๆกัน พรรษาการเมืองน้อย แล้วเป็นคนรุ่นใหม่ และคนรุ่นเก่าในพรรคเขาตามไม่ทันหรอก ไม่ต้องรุ่นเก่าถึง คุณชวนคุณบัญญัตินะแค่รุ่นเก่า อภิสิทธิ์ หรือพวกกลุ่ม พวกสสเนี่ยที่คุมอำนาจอยู่เนี่ยเขาก็ตามไม่ทันหรอก นะ แล้วย้อนกลับมานาราพัฒน์อันนั้นประสบการณ์การเมือง มีนะเพราะเป็นลูกสสมาตั้งแต่เด็กอะ แต่ก็ที่ผมบอกอะ มันไม่มีแสงในตัวเอง แล้วอภิสิทธิ์เป็นไง โอ้ย อภิสิทธิ์นี่จบเลยผมว่าอภิสิทธิ์เอาแล้วนะ เอาละ ควรจะไปอยู่เป็นเบื้องหลังแบบคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานดีกว่า เบื้องหลังคุณอภิสิทธิ์ยังเป็นไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เลย แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ ประสานกับพรรคอื่นได้ ถ้าคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเป็นพรรคฝ่ายค้านตลอดชาติ ทำไมพรรคฝ่ายค้านตลอดชาติคุณอภิสิทธิ์ไม่มีการประสานหนึ่งสองลุงไม่เอาแล้วนะ สองลุงไม่เอาเด็ดขาด ไม่เอา เพื่อไทย อภิสิทธิ์เขาก็ไม่เอาแล้วเพื่อไทยเขาไม่เอาอภิสิทธิ์นะ ภูมิใจไทยก็คงยาก ก็คงไม่เอาแล้วมันในเมื่อ ถ้าอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรค โอ้โหมันก็ไม่ต่างกับพรรคก้าวไกลหรอกนะ ไม่ต่างกับพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกลใครเป็นหัวหน้าพรรคก็ตาม ก็หาคนประสานงานร่วมพรรคยากก็มีอยู่ไม่พรรคก้าวไกลยังดีกว่านะยัง มีของคุณหญิงหน่อยมีเป็นธรรมมีอะไรก็ยังดีกว่าและยังสามารถดึงพรรคอื่นๆเข้าไปร่วมได้เหมือนกันนะถ้าไม่มีมาตรา112แต่ประชาธิปัตย์ถ้าภายใต้การนำของอภิสิทธิ์ไม่มีเลย จบเฮแล้วจะไปรวมกับก้าวไกลก็ไม่ได้เพราะก้าวไกลก็มีสิทธิ์เป็น อันดับหนึ่ง คือพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีสิทธิ์อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามหรอกไม่มีสิทธิ์หรอก พรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องมาแข่งกับพรรคชาติไทยพัฒนาเงี้ยว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน มาแข่งกับพรรคประชาชาติอย่างเงี้ยว่าใครจะได้สสเยอะแต่เยอะกว่าประชาชาติแน่วะ เยอะกว่าชาติไทยพัฒนาแน่วะ อยู่เกรดเดียวกับใครวะ พรรคประชาธิปัตย์เกรดเดียวกับใครวะ ก็ยังเกรดเหนือนะก็ยังเหนือพรรคไทยสร้างชาติก็ไปเกรดเดียวกับ พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมันเกรดเดียวกันนั่นแหละนะครับผม เอาแล้วยังไงอ่ะ แล้วต้องทำไงอ่ะ ผมจะบอกให้นะครับ คนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้นะ มีคนเดียวเท่านั้นเลยที่จะนำพาพรรค ฟื้นกลับคืนมาได้มันต้องใจถึงพึ่งได้ไอ้ที่ผมบอกไปทุกคนนะ ดร.เอมาดามเดีย นราพัฒน์ อภิสิทธิ์อันนี้ใจไม่ถึงแล้วก็พึ่งไม่ค่อยได้ด้วย เข้าใจไหม ใจถึงพึ่งได้ต้องเฉลิมชัยศรีอ่อน คนนี้สุดยอด เพื่อนผมที่อยู่เพชรบุรีเคยเป็นอุตสาหกรรมจังหวัด พิษณุโลกเนี่ยเขาเป็นคนเพชรบุรีแล้วเขาก็รู้จักกับเฉลิมชัยเฉลิมชัยนี่เป็น รุ่นน้องเขาเฉลิมชัยเป็นคนประจวบก็อยู่ใกล้ๆเพชรบุรีแล้วเพื่อนผมบอกว่าไอ้คนนี้แม่งเจ๋งแม่งใจถึง แล้วแม่งก็แบบ พึ่งได้ อันนี้ปากจากปากเพื่อผมนะเพราะฉะนั้นต้องเป็นเฉลิมชัยศรีอ่อนเท่านั้น ถ้าเกิดเฉลิมชัยศรีอ่อนไม่ มาเป็นหัวหน้าพรรคในครั้งนี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็ฟื้นคืนชีพยากมากๆแม้เฉลิมชัยจะ เป็นก็ยังฟื้นคืนชีพยากเลยแต่ก็ยังมีโอกาสมากกว่า แต่คุณเฉลิมชัยไปประกาศว่าจะเลิกเล่นการเมืองถ้าได้สสน้อยลงสมัยเป็นเลขาพรรคไงไม่น่าพูดอ่ะ แต่เขาก็ลืมไปแล้วเปล่าวะ ไม่เป็นไรหรอกตบัดสัตว์เพื่อชาติเสียสัตว์เพื่อชาติ ก็ได้ แต่ที่หลังนะผมบอกว่าอย่าไปพูดอะไรให้มันซีซัวนะ เหมือนกับ นายกทักษิณน่ะ ไปพูดซีซัว การบริหารบ้านเมืองต้องเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5เอาเงินมาแจกรัฐบาลเงินมาแจกในปัญญาอ่อน ไปพูด เมื่อชาติที่แล้ว แล้วตอนนี้เป็นไงพรรคเพื่อไทยแม่งเอาเงินมาแจก เข้าใจป่ะเวลาพูดอะไรอ่ะ มัน มีคลิปมาถ้าเป็นสมัยก่อนไม่เป็นไรเวลาพูดไปบอกว่ากูไม่ได้พูด กูพูดตรงไหนวะมันไม่มีหลักฐานอ่ะไม่มีอัดคลิป อัดเสียงไม่มีอะไรอ่ะสมัยก่อนเดี๋ยวนี้แม่งไม่ได้พูดอะไรไปเมื่อชาติที่แล้วแม่งเอาออกมาได้เข้าใจป่ะ ฉันก็อย่าไปพูด สรุปแล้วผมเชียร์นะ เฉลิมชัยศรีอ่อนเพราะจริงๆผมไม่อยากให้พรรคประชาธิปัตย์ล่มสลายหรอกผมเป็นแฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์ตัวยงนะ และในสมัยที่แล้วผมอยากจะลงสสพรรคประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำไป แต่เขาไม่เอา ผมก็เขาไม่เอาผม <laughs> เขาไม่เอา ใช่ไหมเขาเอา อาจารย์จักร นะก็ดีแล้วไม่ได้ลง ลงก็แพ้ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้อย่างน้อยก็ขอให้การประชุมครั้งที่จะถึงนี้ น่าจะเป็น9 ธันวานะหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะมันขับขยับไปขยับมา ตลอดก็ขอให้เลือกตั้งหัวหน้าพรรคได้อย่ามาเล่นเกมกันในพรรคเลย เพราะว่ามีแต่เสียกับเสียเสียแม่งทั้งสองแก๊งอ่ะสองฝ่ายอ่ะ ตอนนี้มีสองฝ่ายสองแก๊งแก๊งคุณชวนหลีกภัย แก๊งบัญญัติบรรทัดฐานแก๊ง จุรินทร์และนสิทธิ์ ไอ้พวกที่อยู่ในแก๊งเดียวกันแล้วก็มีแก๊งเซตซีกนี้เฉลิมชัยศรีอ่อน นราพัฒน์แล้วก็เดชกิจนี่อยู่ในแก๊งซีกนี้ก็มีสองแก๊งที่ คานอำนาจกันอะไรกัน ก็คงต้องให้แก๊งนี้เขาเป็น เพราะตอนนี้เขาจัดการไอ้แก๊งรุ่นใหญ่จบไปละ แก๊งรุ่นใหญ่ก็เสียฟอร์มเสียคนเสียผู้ใหญ่ไปหมดละ เพราะว่าทำไม่ได้ดังใจมันเหมือนกับโดนการ รัฐประหารยึดอำนาจภายในพรรค นะแต่ทั้งสองแก๊งอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่เฉลิมชัยศรีอ่อนมันก็ เจ๊งทั้งสองแก๊งผมจะบอกว่า นะครับผม คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมนะครับใครจะชอบไม่ชอบ ก็แล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันก็ไม่รู้ว่า จะไปพูดอะไรให้คนชอบ ทุกคนได้มันก็ต้องมีชอบบ้างเกลียดบ้างชอบก็ชมมาเกลียดก็ด่ามาก็เท่านั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ เพราะปกติก็โดนด่าทุกวันอยู่แล้ว อ่ะ ก็โดนด่า คนอื่นด่ามากเพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรครับผมชอบ ผมเป็นซาดิสโดนด่าแล้วก็มีความสุขนะ อ่ะ ยังไงก็มาซื้อหนังสือผมนะ หนังสือคาถาตำราชีวิตเอากลับด้าน <laughs> หนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้ มันพลิกชีวิตผมได้และพลิกได้จริงๆนำประสบการณ์ทั้งหมด ที่ปฏิบัติมาทำนะครับจาก โควิดนะผมโอ้โหปุ๊บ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 ตกหนี้สินรุงรังรถไม่มีจะผ่อน3 เดือน5 เดือน บ้านไม่มีจะผ่อนไม่มีเงินจะผ่อน3 เดือน5 เดือนโอ้โห อะไรก็ วุ่นวายหมดเสียงโทรศัพท์ดังมาแล้วตกใจ ได้ยินเสียงโทรศัพท์แล้วแม่งขวัญผวาจิตตกเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนแม่งโทรมาทวงหนี้ไง ไม่อยากรับโทรศัพท์เลยนะครับเคยผ่านวิกฤตนั้นมาแล้วแล้วก็ตั้งสติดีๆปรึกษาสายมูเตลูแล้วก็ทำตามแล้วก็ได้ผล จึงอยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ลงไปในหนังสือเล่มนี้ครับ ซื้อไปครับ290 บาทนะครับเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้ กับหมาจรจัดเพราะตอนนี้ผมไม่ต้องการอะไรละ เงินทองเยอะแยะก็ไม่มีความหมายอะไรสำหรับผมละสำหรับส่วนตัวนะ เพราะเสื้อผ้านี่ก็ใส่ยันตาย ก็ใส่ไม่หมด นะรองเท้าผ้าใบก็มีเป็น10-20 คู่ เสื้อผ้านี่เต็มไปหมดเลยก็ใส่ไม่หมด ก็ต้องการที่เอาเงินเนี่ยมาทำดูแลผู้ยากไร้ กับหมาจรจัดก็เท่านั้นเองนั่นแหละครับเป็นบั้นปลาย ชีวิต ที่อยากจะทำ ต้องการขาย 10,000 เล่มครับภายในปี 2567 แล้วคิดว่า ขายได้แน่ นะครับ ติดต่อผม3ช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ LINE แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ แล้วก็ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย มีโฆษณาสินค้าของผมภายใต้แบรนด์กิจมาร์เก็ตติ้งถ้าของกินก็เป็นมากินกันกับ กิจแน่ เก๋ด้วยนะครับ โอเค นี่ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบหนาวแล้วนะครับ ต้องใส่เสื้อหนาวก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นมีความสุขแล้วก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ